Yes K
When this throw it,
โอ้โห
it can rise one third of its full length and it can expand the hood.
เอาไป คนนู้นแทน โอ้โหแม่พุ่งใส่นะ
The hood of king cobra is long but narrow. When the king cobra bite, it will be locked its jaw because of it release all of venom.
โอ้
เวลาที่ถูกรบกวนนะครับงูจงอางก็ โทษครับงูจงอางก็สามารถชูคอยกลำตัวได้1 ใน 3ของความยาวลำตัวแผ่แม่เบี้ยได้นะครับแม่เบี้ยจะยาวแล้วก็แคบ เวลาที่เขาฉกกัดเหยื่อแต่ละครั้งเขาจะฉกกัดติดแน่นนะครับไม่ปล่อยง่ายๆ
โอ้โห
เพื่อที่ว่าเขาจะได้ปล่อยพิษที่เหนียวหนืดไปสู่เหยื่อทั้งหมด คนไทยเอามาผูกว่างูจงอางอาฆาตพยาบาทกัดไม่ปล่อยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นลักษณะของการขากรรไกรเขาล็อกติดแน่น กัดครั้งหนึ่งเขาต้องการให้เหยื่อได้รับพิษในปริมาณมากนะครับ The venom of
อือหือ
king cobra is neurotoxic. Is act on nervous system. It causes paralysis of muscle and leads to respiratory failure and lead to death and make necrosis and gangrene at the bite site.
อืม เขาน่าจะเดิน กัดให้ดูนะ
พิษงูจงอางออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับ
โอ้โห โอ้โห
ผู้ป่วยหรือว่าเหยื่อที่ถูกงูจงอางกัด
พุ่งเร็ว
อาการแรกเริ่มเลยก็คือหนังตาตกครับ เราจะเข้าใจว่าเราง่วงนอนนะครับ แต่เรารู้สึกตัวตลอดเวลา หนังตาตก อ้าปากไม่ได้ กลืนอาหารไม่ได้ กลืนน้ำลายไม่ได้ แขนขาก็จะเริ่มอ่อนแรง
อือหือ
ส่งผลให้เกิดการอัมพาตของกล้ามเนื้อ
มันดุนะ
กระบังลมไม่ทำงาน ระบบหายใจเราล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิต บาดแผลที่ถูกงูจงอางกัดบริเวณนั้นก็จะเกิดบาดแผลเนื้อตายแล้วก็เนื้อเน่านะครับ ซึ่งงูพิษทุกตัวที่เรานำมาให้ได้ชมกันนะครับ ทุกตัวยังมีพิษอยู่ครับ เราไม่ได้ตัดต่อมพิษหรือว่าดึงเอาแค่พิษออกแต่อย่างใด มีพิษทุกตัวกัดแล้วก็สามารถปล่อยพิษได้ทุกเมื่อเลย All of venomous snake we show you today, we don't cut the fangs or remove the venom gland, so all of them have venom.
อือ หือ
Alright, and now this is the time to catch the king cobra by bare hands. Anybody want to catch the king cobra by bare hands?
แม่งจ้องเลย
You okay? So, sorry, not your hand, not my hand too, but by the snake handler hands. Okay, keep in your place. Don't move. หลังจากนี้เป็นการจับงูจงอางด้วยมือเปล่าของพี่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ อยู่นิ่งๆนะครับ อย่าเคลื่อนไหวไปไหนเลย นะครับ แล้วก็จับไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ซึ่งการจับงูจงอางครั้งนี้ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับเจ้าหน้าที่ของเราฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเลย แล้วออกไปเจองูข้างนอกไม่ทราบชนิดงูครับ ไปจับอย่างนี้อาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายและก็เสียชีวิตได้ It look easy, right, to catch the king cobra like this? It look easy, right? But do not try to do it. Please don't try this at home because of you just die after you try. Okay, thank you for the king cobra and our snake นะขอบคุณงูจงอางแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูงูที่สองกันต่อดีกว่านะครับ
งูเห่า โอ้ยสวยว่ะ โอ้โหเย็ดแค่ โอ้โห
ครับ This is Siamese cobra or monocellated cobra งูเห่าไทยหรืองูเห่าหม้อครับ
โอ้โหเย็ดแค่ โอ้ ขนลุกเลยอะ
In Thai, we call งูเห่า Because of งูเห่า it mean barking snake.
อื้อหื อ
When disturb it, this snake have a funny sound. ที่มาของชื่องูเห่าเนี่ยเราเรียกตามพฤติกรรมเวลาที่เขาถูกรบกวนนะครับเขาก็จะส่งเสียงขู่ใส่เหยื่อใส่ศัตรูนะครับเราก็เลยเรียกชื่อ
โคตรน่ากลัว
นะครับจากพฤติกรรมว่างูเห่านั่นเอง
มันจะฉกกันเองไหมเนี่ย อือหือ
We can find
โอ้โห
Siamese cobra in lowland area and agricultural area throughout of Thailand and in Bangkok too. It feeds on smaller rodents like rat or mice, frog or toad and smaller snake. งูเห่าเป็นงูที่พบได้กระจายทั่วประเทศไทยเรานะครับ ในพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ทำการเกษตร พื้นที่กรุงเทพมหานครก็ยังเจอได้ อาหารของเขาคือหนูกบและงูขนาดเล็ก When disturb it, it can raise one third of its full length and it can extend the hood like king cobra. But hood of Siamese cobra is short but largest,
โอ้ย
and the back of the hood it present hood marking. เวลาที่ถูกรบกวนก็สามารถชูคอยกลำตัวได้1ใน3ของความยาวลำตัวแผ่แม่เบี้ยได้เหมือนกัน แม่เบี้ยกว้างสั้นนะครับ ด้านหลังแม่เบี้ยมีลวดลายแตกต่างกันเราเรียกลายดอกจันครับ
มันต้องมีระยะฉกแน่เลย
When it strike, it can bite and inject one third of its venom. So one third of its venom, it can kill one person. งูเห่าเนี่ยเวลาที่เขาถูกรบกวนนะครับ ก็สามารถฉกกัดแล้วก็ปล่อยพิษออกไปเพียงแค่1ใน3ของปริมาณพิษที่เขามีนะครับ เวลาที่เขาฉกกัดเหยื่อครั้งหนึ่งพิษต่อการฉกกัดหนึ่งครั้งทำให้คนคนหนึ่งเสียชีวิตได้นะครับ เปรียบเทียบอัตราส่วนระหว่างพิษงูเห่าและพิษงูจงอางในอัตราส่วนได้เท่ากัน พิษงูเห่าร้ายแรงกว่างูจงอาง5เท่านะครับ งูเห่าจัดว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในประเทศไทยครับ
ไหนนะครับ โอ้ตัวนี้สวยกว่าครับ
In Thailand, we also have two species of spitting cobra, in the golden spitting cobra and Indo-Chinese spitting cobra. It can spit the venom 1 to 2 meters. When the venom spit on your eye, you can wash your eye by saline water or fresh water and go to hospital. But don't worry, you can see two species of spitting cobra on the first floor in the building. ในไทยเรานะครับยังมีงูเห่าอีก2ชนิด ซึ่งสามารถพ่นพิษได้ก็คืองูเห่าพ่นพิษสยามและงูเห่าพ่นพิษสีทองนะครับ ซึ่งจะพ่นพิษได้ไกล 1-2 เมตร ตำแหน่งก็คือใบหน้าและดวงตานะครับ พิษงูเข้าตา ไม่ว่าจะเป็นชนิดก็ตามรีบล้างตาด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือแล้วก็ไปโรงพยาบาลเร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถนำงูเห่าพ่นพิษมาโชว์ได้นะครับ เพราะว่าเขาพ่นพิษ 1-2 เมตรเลยก็เลยจัดแสดงในตู้โชว์นะครับ ชั้น1ภายในตึกอย่าลืมไปชมกันด้วยครับ The venom of Siamese cobra is neurotoxin. Is act on nervous system like king cobra. It causes paralysis of muscle and leads to respiratory failure and lead to death and make necrosis and gangrene at the bite site.
น่าเข้าไปถ่ายแบบตอนที่มันกำลังแผ่เลย
พิษงูเห่าออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเหมือนงูจงอางนะครับก็จะทำให้เกิดอาการอัมพาตทั่วร่างกาย
ถ่ายแล้วก็สวยอะ แต่เหมือนมันสายตาสั้นนะ ใช่ป่ะมันแบบมันฉกสั้นอะนะ
นะครับกระบังลมไม่ทำงานระบบหายใจเราล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิต บาดแผลที่ถูกงูเห่ากัดเช่นกัน บริเวณนั้นเนี่ยก็สามารถเกิดบาดแผลเนื้อตายแล้วก็เนื้อเน่านะครับ
คือมันมองที่เขาเคลื่อนขานะ
โดยถ้าปล่อยไปในระยะเวลานานเนี่ยแพทย์ก็จะต้องตัดแขนตัดขานะครับ ก็สูญเสียอวัยวะกันทีเดียว โอเคครับ So do you know why snake keep eye on our snake handler, not me and not anybody else? ทราบไหมครับว่าทำไมงูเห่าถึงจ้องมองแต่พี่ของเราครับไม่หันมาทางผมหรือว่าคนอื่นเลย You know why snake keep eye on him?
มันเคลื่อนไหว
Okay, because our snake handler is very handsome than me. <laughs> Just kidding แล้วเนี่ยนะครับ Actually snake no ear for hearing and have very poor eyesight. Snake interest and respond moving object. Is response moving object. So when you confront it snake like this, you just keep calm, stay still, and let the snake go first. But the snake not go. You just slowly step back like this, very slowly step back like this,
อือหือ
like this, like this, and then you can run.
อือหือ
งูเป็นสัตว์ที่ไม่มีหูนะครับ ดังนั้นเนี่ยงูไม่ได้ยินเสียงนะครับ
อือหือ
มีสายตามองเห็นก็จริงแต่ว่าแย่มากเลย
อือหือ
งูก็ได้รับสัมผัสจากแรงสั่นสะเทือน สนใจสิ่งที่เคลื่อนไหวตรงหน้าเท่านั้น เจองูเห่าในลักษณะนี้อย่าวิ่งหนี งูจะยิ่งไล่ตาม อย่าตีเขานะครับ บาปนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะแว้งมากัดเราอีกนะครับ อันตรายเข้าไปอีก ตั้งสติของตัวเองเอาไว้ งูไม่ได้หนีก้าวนะครับ ออกจากงูอย่างช้าๆในลักษณะนี้นะครับ เพื่อพ้นช่วงตัวที่งูสามารถฉกกัดและเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งระยะประมาณ 3-4 เมตร เป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็รีบไปขอความช่วยเหลือรีบหนีไปอย่างเร็วที่สุดเลยนะครับ ก็ขอบคุณงูเห่าแล้วก็พี่นี่ของเรามากๆเลยนะครับ Alright, thank you very much for
เขาจะจับยัง ไงโอ้โห
Siamese cobra and our snake handler. Oh, okay, thank you, bye.
มาแล้วครับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ครับ สำหรับงูตัวต่อไปนะครับ คิดว่างูตัวนี้เป็นงูที่มีพิษหรือไม่มีพิษครับ Do you think this snake is venomous snake or non venomous snake? ใครคิดว่ามีพิษมั้งครับ Is the venomous snake ใช่ไหมครับ Please, this is venomous.
นี่ครับ
Alright, and non venomous snake ใครคิดว่ามีพิษบ้าง Okay, this snake is a deadly venomous snake, absolutely venomous snake.
โดนเปล่าวะ
This is banded krait งูสามเหลี่ยมครับ มีพิษร้ายแรงถึงชีวิตนะครับ In Thai we call งูสามเหลี่ยม Because of งู it mean snake and สามเหลี่ยม
เป็นไงครับคนตื่นเต้นนี่ตอนนี้คนยืนดูหมดแล้วนะ
it mean triangle shape that this body of the banded krait have a triangular body and you can see the tail.
ครับ
It have a blunt tail like someone cut its tail.
เราเรียกชื่อเขาจากลักษณะของกระดูกสันหลังที่ยกเป็นทรงสามเหลี่ยมตลอดทั้งความยาวของลำตัวแล้วก็เขาจะมีลักษณะของหางที่กุดทู่
มันค่อนข้างเลื้อยเลยนะ
We can find banded krait in moist area nearby the water throughout of Thailand.
แต่ว่ามันเช้า กับกลางคืนมัน action ต่างกัน
It feeds on smaller snake and some freshwater fish like eel. พบงูสามเหลี่ยมได้ในพื้นที่ชุ่มชื้นนะครับ ใกล้แหล่งน้ำ ทั่วประเทศไทยเรานะครับ งูสามเหลี่ยมกินงูขนาดเล็กรวมถึงปลาน้ำจืดอย่างเช่นปลาไหลเป็นอาหาร ซึ่งงูสามเหลี่ยมจะออกหากินกลางคืนนะครับ เวลากลางวันก็จะมีพฤติกรรมเชื่องช้าเซื่องซึม อย่างที่เห็นแต่กลางคืนเคลื่อนไหวปราดเปรียวว่องไวมาก ไปเจองูกลางวันกลางคืนก็อย่าจับในลักษณะนี้อันตรายนะครับ This snake is lazy in the daytime but it active at night because of the banded krait is a nocturnal animal. The venom of banded krait is neurotoxin is act on nervous system like king cobra and Siamese cobra, but the venom is not cause cell destruction, so it not make necrosis and gangrene at the bite site. พิษงูสามเหลี่ยมออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทเหมือนงูเห่าและงูจงอาง แต่พิษของงูสามเหลี่ยมไม่ทำลายเนื้อเยื่อ บริเวณที่ถูกงูสามเหลี่ยมกัดจึงไม่เกิดบาดแผลเนื้อตายและก็เนื้อเน่าซึ่งศพจะสวยกว่าการโดนงูเห่าและก็งูจงอางกัดแค่นั้นครับ แต่ว่าก็จะเสียชีวิตเช่นเดียวกัน This is a very beautiful one. It have a yellow and black coloration in the same proportion and have a blunt tail like someone cut its tail. You remember this snake? We will compare this snake with the next variety. งูสามเหลี่ยมมีสีสันสวยงามนะครับ เหลืองตัดสลับกับสีดำในสัดส่วนที่เท่าๆกัน แล้วก็หางกุดด้วยนะครับ เป็นลักษณะที่พบในงูสามเหลี่ยมเท่านั้น
อ๋อหางกุดเนาะ
จดจำลักษณะแล้วก็สีสันของเขาไว้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับงูชนิดต่อไปให้ได้ชมกัน
ปองทองแน่เลย
นะครับมาดูงูตัวต่อไปดีกว่าครับ ขอบคุณงูสามเหลี่ยมนะครับ
นี่ผมอยากเลี้ยง
Thank you for the banded krait.
ปองทองเว้ยปองทอง
ครับงูตัวนี้นะครับก็คืองูปล้องทองครับ This is mangrove cat eye snake.
สวยไหมสวยไหม
The mangrove cat eye snake have almost a black coloration and have some yellow stripe in this body. The tail have a pointed tail, not blunt tail. งูปล้องทองมีพื้นลำตัวเป็นสีดำตลอดทั้งความยาวของลำตัว แต่ว่ามีเพียงขีดสีเหลืองขีดตามลำตัวของเขาเท่านั้นนะครับ ลักษณะของหางก็จะ เรียวแหลมยาวไม่กุดทู่นะครับ We can find mangrove cat eye snake only in mangrove forest at southern part of Thailand and in the islands of Gulf of Thailand and the Andaman Sea. It feeds on smaller rodents like rat or mice, frog or toad and skink. พบเขาได้ในป่าชายเลนนะครับ ทางภาคใต้ของประเทศไทยเราแล้วก็ตามหมู่เกาะทั้งสองฝั่งทะเลนะครับ ซึ่งอาหารของเขาก็คือ หนูกบแล้วก็จิ้งเหลนครับ This snake have fangs, but fang is located in the back of the upper jaw that we call back fang or rear fang species. Is a non-deadly venomous snake. The deadly venomous snake have a front fangs, include cobra, plate and fiber. But this snake have a back fang, so when this snake bite, it make a swelling and local pain at the bite site, not a deadly venomous snake. งูปล้องทองเป็นงูที่มีเขี้ยวพิษนะครับ แต่ว่าเขี้ยวพิษจะอยู่บริเวณด้านหลังของขากรรไกรบน เราเรียกเป็นกลุ่มพิษเขี้ยวหลัง พิษอ่อนนะครับ ไม่เป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตเหมือนงูพิษเขี้ยวหน้า ซึ่งจะประกอบไปด้วยกลุ่มงูเห่า งูจงอาง กลุ่มงูสามเหลี่ยมและกลุ่มงูเขียวหางไหม้แต่ว่างูปล้องทองนี้เขาเป็นเขี้ยวหลังนะครับ ถูกกัดก็คันนะครับ หรือปวดบวมแต่ว่าไม่เป็นอันตรายร้ายแรงถึงชีวิต แต่ก็ต้องระวังงูเขี้ยวหลังเช่นงูปล้องทองตัวนี้รวมถึงงูเขียวพระอินทร์นะครับ ก็ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณงูปล้องทองนะครับ Thank you for the mangrove cat eye snake. ครับมาดูงูตัวต่อไปนะครับ ตัวเล็กๆ แต่ว่ามีพิษอันตรายร้ายแรงกันบ้างนะครับ We move to see the smaller one, but this is a deadly venomous snake. This is white lip green pit viper. งูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองครับ
อือหือ
In Thailand, we also have 10 species of pit viper, and this is the most common one. We found it throughout of Thailand and in Bangkok too. It feeds on smaller rodents like rat or mice.
อือหือ
ในประเทศไทยของเรานะครับ มีงูในกลุ่มงูเขียวไหม้ประมาณ 10 ชนิด งูเขียวไหม้ท้องเหลืองเป็นชนิดที่พบเจอได้บ่อย พบทั่วไทยเราแล้วก็พื้นที่กรุงเทพของเราด้วยนะครับ อาหารของเขาก็คือหนูตัวเล็กๆนะครับ We can find white lip green pit viper on the tree or on the bush in daytime, but it drop to the ground for finding or hunting the prey at night. พบเขาได้บนต้นไม้หรือบนพุ่มไม้ในเวลากลางวัน แต่ว่าเขาจะเลื้อยลงสู่พื้นดินเพื่อหาอาหารหรือล่าเหยื่อในเวลากลางคืนครับ This snake have a special organ. Special organ is a deep groove situated between nose and eye that we call pit organ. Pit organ is a heat sensor. It's a fine temperature of the prey and it can strike very fast. So when you confront in this snake, remember that you don't stay still and just step back immediately. The venom of pit viper is hematotoxin. It is act on blood system. When the pit viper bite, it makes a swelling and local pain at the bite site. The venom is lead through the blood clotting process. So it leads to internal bleeding like brain bleeding and lead to death.
งูในกลุ่มงูเขียวหางไหม้ทุกชนิดนะครับ ก็จะมีอวัยวะตรวจจับอุณหภูมิของเหยื่อเรียกว่า pit organ เป็นร่องอยู่ระหว่างจมูกกับตา ใช้ในการตรวจจับอุณหภูมิของเหยื่อโดยรอบและพุ่งฉกกัดไปที่เหยื่ออย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเวลาที่ไปไหนต่อไหนสังเกตดูใต้ต้นไม้ใต้อาคารนะครับเหนือศีรษะอาจจะมีงูเลื้อยอยู่นะครับ ก็อย่ายืนอยู่เฉยๆให้รีบหนีไปอย่างเร็วที่สุดนะครับ พิษของงูในกลุ่มงูเขียวหางไหม้ออกฤทธิ์ต่อระบบเลือด ถูกกัดก็ปวดบวมบริเวณถูกกัดปล่อยไปในระยะเวลานานพิษของเขาทำให้เลือดแข็งตัวช้าครับ ส่งผลให้เลือดออกในอวัยวะภายในได้ตั้งแต่ในช่องปากเลือดออกในช่องท้อง เลือดออกในสมองเสียชีวิต อันตรายมากนะครับงูพิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดพบเจอได้ในงูในกลุ่มงูเขียวหางไหม้ทุกชนิดรวมถึงงูกะปะและงูแมวเสาระมัดระวังเอาไว้ให้ดีๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณงูเขียวไหม้ท้องเหลืองนะครับ Thank you for the violet green pit viper. Snake งูสิงหางลายครับ
ซิ่งเหรอใช่
We can find banded rat snake in lowland area and agricultural area throughout of Thailand. It feeds on smaller rodents like rat or mice, and this is a rat or mice hunter. เราสามารถพบงูสิงหางลายนะครับ ได้ในพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ทำการเกษตรทั่วประเทศไทยของเรานะครับ โดยอาหารของเขาคือหนูตัวเล็กๆนะครับ งูสิงหางลายล่าหนูได้เก่งมาก In Thailand, rat or mice is destroy the agricultural products, and this snake is a rat or mice hunter. But Thai people understand it destroy the agricultural products. Sometimes farmers kill it for food and send it to other country. ในประเทศไทยของเรานะครับ งูสิงหางลายเนี่ยก็เป็นงูที่ไปช่วยกำจัดหนูในพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ แต่ว่าเกษตรกรเข้าใจผิด คนไทยเองก็เช่นกัน คนไทยเราเจองูสิ่งแรกที่เราทำก็คือตีงูนะครับ ตีงูตายไม่พอจับงูมากินอีกส่งไปขายด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย But now the population of banded rat snake is decreased very fast because of Thai people kill it for food and send it to other country. Actually, this snake is a protective animal of Thailand, and this snake is a very good for ecological system and food chain.
ผมว่า ผมเลี้ยงไว้บนฝ้าดีกว่าไปกินหนู นะไม่มีพิษด้วย
ปัจจุบันนี้นะครับ
ติดพรบมั้ง
จำนวนของงูสิงหลายจำนวนไปเยอะมากนะครับ คนไทยเราเนี่ยนิยมเอาเขามากินแล้วก็ส่งไปขายซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีและผิดกฎหมายนะครับเขาก็เป็น
ที่เวียดนามแม่งเลี้ยงกันรวยเลยอะ
หนึ่งในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองของไทยเรานะครับ
อืม
ห้ามซื้อห้ามขาย มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหารเป็นตัวที่ควบคุมประชากรของสิ่งมีชีวิตนะครับ เจอเขาเคลียร์เขาก็ไปแล้วไม่ต้องไปตีเขานะครับ ก็เป็นงูที่น่าสงสารนะครับ ก็ขอบคุณงูสิงหางลายนะครับ Thank you for
ครับ
banded rat snake.
<laughs>
It's gonna be okay <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูมะพร้าวครับ
เนี่ยมันขู่มันไม่มี แล้วแต่มันขู่
งูทางมะพร้าวเนี่ยก็เป็นงูที่เคลื่อนไหวรวดเร็วแล้วก็มีพฤติกรรมการฉกกัดป้องกันตัวที่ดุร้ายรุนแรงนะครับ
มันยืน
เจอเหยื่อเจอศัตรูถูกรบกวนก็งอคอเป็นสปริงแล้วก็
อืม
พุ่งฉกกัดเหยื่ออยู่ตลอดเวลาแต่เขาไม่มีพิษนะครับ The copperhead snake is move very fast
เจ๋งดิอ่ะ
and have an aggressive defensive behavior like this, but don't worry, this snake is a non-venomous snake.
โอ้โห
We can find copperhead rat snake in lowland area and agricultural area throughout of Thailand.
ยอดยอด เขารู้จังหวะนะ
It feeds on smaller rodents like rat or mice. เจ้างูทางมะพร้าวตัวนี้นะครับ ก็เป็นงูที่
ขี้แตก
จะพบได้นะครับในพื้นที่ราบลุ่มและก็พื้นที่ทำการเกษตรนะครับ โดยอาหารของเขาก็คือหนูนะครับ โดยชื่อท้องถิ่นของงู
ดูแม่งอ้าปากแล้ว
ทางมะพร้าวคืองูเห่าม้าหรืองูเห่าไฟนะครับ คนไทยเนี่ยก็จะชอบตั้งชื่องูให้เป็นงูพิษเห็นงูแล้วจะคิดเป็นงูเห่าแล้วก็เห่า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 ไปหมดนะครับ ซึ่ง Hi, how are you today? Hi. ก็นะครับคนไทยก็ตั้งชื่อเป็นงูพิษไว้ก่อนนะครับ ก็เลยจับงูเนี่ยมาเป็นอาหารแล้วก็เข้าใจผิดด้วยพฤติกรรมของเขาอย่างที่เห็นนะครับ ก็เลยถูกจับมาฆ่าเป็นอาหารก็ส่งไปขายเขาก็เป็นหนึ่งในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองของไทยเราห้ามซื้อห้ามขายมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหาร
ขี้เปียกแล้ว
นะครับ The common name of copperhead rat snake is a horse cobra or fire cobra.
ที่แบบเป็นน้ำอ่ะ ไปเดี๋ยวเป็นขี้เป็น ก้อน
Thai people understand it venomous snake, so Thai people kill it again for food and send it to other country
แดกทุกอย่างครับ
like the banded snake. But now the population of this snake is decreased very fast. Actually, this snake is a protective animal of Thailand, and this snake is a very good for ecological system and food chain.
มันเริ่มแผ่วตัวลงแล้ว นะไม่
Alright, thank you for the copperhead rat snake and our snake in Thailand. ขอบคุณงูทางมะพร้าวแล้วก็พี่ที่ของเรานะครับ นะครับ มาดูงูตัวต่อไปดีกว่านะครับ โอเค
แสงอาทิตย์เว้ย
This is sunbeam snake. Why people call it sunbeam snake? You can see it in the sunlight because of its scale reflect the sunshine and have a seven color of rainbow. This snake is a very beautiful one. เราเรียกชื่องูแสงอาทิตย์นะครับ ก็เพราะว่าเกล็ดของเขาเนี่ยจะสะท้อนแสงนะครับ ของแสงอาทิตย์นะครับ เห็นเป็นเจ็ดสีของสีรุ้งซึ่งจัดว่าเป็นงูที่สวยงามมาก We can find sunbeam snake in moist area throughout of Thailand.
เจอแถวหมอยได้เลย
It feed on rat or mice. Sometimes it feed on frog or toad. พบเขาได้นะครับในโพรงนะครับที่หนูอาศัยอยู่นะครับ เพื่อล่าหนูกินหรือบางครั้งก็กินกบเป็นอาหาร ซึ่ง คนไทยเรานะครับมักจะถูกสอนให้กลัวหรือเกลียดงูแบบไม่มีเหตุผลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เราก็ได้กลายเป็นคนที่โตขึ้นมากลัวงูเกลียดงูไปด้วยนะครับ การสอนเรื่องงูกับเด็กๆสอนให้เข้าใจสอนให้แยกแยะดีกว่าสอนให้กลัวแล้วก็เกลียดนะครับ ความเชื่อของต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับงูในไทยเราก็เช่นกันเป็นความเชื่อที่ไม่จริงนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ งูตัวนี้เขาอยู่ในตำนานเยอะแยะมากนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีพิษนะครับ เรียบร้อยน่ารักแล้วก็ไม่เคยกัดใครครับ For the sunbeam snake is a non-venomous snake, very tame, very docile and not bite anybody, is a very lovely one ครับก็ขอบคุณงูแสงอาทิตย์นะครับ Thank you for sunbeam snake to touch the snake. Okay, you okay <laughs> because of you okay.
ผมกลัวงู
Please give a hand. He is the first one to touch the snake.
เย้
Excuse me, can I ask you some question? What is your name?
Robin.
Okay. <laughs> Are you afraid or scary about the snake? No, ไม่กลัวงูด้วย And do you want to touch the snake? Okay. <laughs> We have the smaller one, like the sunbeam snake. You can touch, you can hold and take a photo with. Are you ready? So you want to say anything to your audience? No?
If I die, please call my mom.
<laughs> Okay, keep calm. Take a long bit. <sighs> โอเค and look at this way แล้วเดี๋ยวเรามาดูงูตัวสุดท้ายของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายการสุดท้ายของเรานะครับ
ใหญ่ชัวร์เลย หลามนั่น
ก็เป็นงูที่
จงอางครับ
ไม่มีพิษนะครับ ก็ wait a moment for the last program. เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ งูสุดท้ายกำลังจะออกมาแล้วนะครับ โอเค look at me and look at me and for the last okay program of today. Okay, this is a Burmese python. Is born in our snake farm. Very, very tame, very docile and not bite anybody. งูหลามนะครับ เกิดแล้วก็โตที่สวนงูของเรานะครับ เรียบร้อย น่ารักแล้วก็ไม่เคยกัดใครก็ถูกเลี้ยงให้เชื่องนะครับ <laughs> It's a Burmese python born at here, very tame, very docile and not bite
อย่าจู หัวนะเว้ยถ้า จูหัว
anybody. Alright, so it's very heavy. <laughs> โอเคครับ โอเคครับ โอ้ sorry, thank you very much ขอบคุณมากนะครับ
ไม่กลัวแต่ขาสั่นเลย
หนักหนักหนัก
หนักหนัก บอกให้โยนเลย
This is a Burmese python. When you hold the snake, you just pump your hand. Put the snake on your bum like this. Keep it in balance. Please do not squeeze because it don't like นะครับเวลาที่เราทำการจับงูถ่ายรูปกับงูให้เราประคองงูไว้บนฝ่ามือนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ให้อยู่ในสมดุลอย่าไปบีบหรือว่าอย่าไปจิกเขาเพราะว่าเขาไม่ชอบนะครับ Pump your hand, put the snake on your bum, keep it in balance. Please do not squeeze because it don't like. So Anybody want to touch a hole and take a photo with a lovely Burmese python like this? Okay, don't worry, don't be shy. Come on and please queue up into two line, left line and right line, queue up in one line.
ไปเลยปอน
ใครสนใจจะลงมาถ่ายรูปกับ
ประมาณนี้นะครับ พอแล้วครับ
งูตัวนี้